คึกมากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียที่คึกมากนะครับ เพราะว่าเห็นมันขันแบบนี้นะครับ แต่เวลาเราจดกับตัวผู้มันจะบ่คู่นะครับ มันจะบ่คู่ พอเวลาเรามือไปลูบหลังนะครับ ดูนะครับ ตัวเมียที่มันคึกนะครับ อาการนะครับ เดี๋ยวดูอาการนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูอาการนะครับ แล้วมันจะแบนหลังนะครับ นี่นะครับ ตัวเมียที่มันคึกจัดที่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ บ่ใช่ตัวผู้นะครับนี่ ขันขยิบปีแบบนี้ เป็นตัวเมียกันนะครับ เป็นตัวเมียก็มีนะครับ บ่ได้ว่าต้องเป็นตัวผู้นะครับเนี่ย สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ต้นบ้านนอกอีหลีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเอานกเขาป่าแท้นะครับ ตัวผู้นะครับ เข้าคู่กับนกเขาตัวเมียนะครับ นกเป็นนก 75 นะครับ ก็คือตัวสีแดงสร้อยมุกนะครับ ผมทดลองเข้าคู่นะครับ คู่นี้เป็นนกหนุ่มสาวทั้งคู่นะครับ ตัวผู้นี่ก็เป็นนกป่าลูกป้อนนะครับ กำลังถ่ายขนนะครับ ตัวเมียนี่คึกเต็มที่นะครับ ผมลองปล่อยใส่กันแล้วนะครับ ที่นี่ตัวผู้มันค่อนข้างดุนะครับ ค่อนข้างดุ เพราะว่าด้วยนิสัยของนกตัวผู้ที่ยังบ่เคยมีคู่นะครับ เวลาเข้าคู่ บางคู่นะครับ เน้นนะครับว่าบางคู่ก็ยากนะครับ บางคู่ก็ง่ายนะครับ ผมบ่สามารถที่ตอบได้ว่าคู่ไหนง่าย คู่ไหนยากนะครับ บางคู่นี่ปล่อยเข้าไปนี่เข้าคู่บ่ได้ต้องแยกก็มีนะครับ บางคู่นี่ปล่อยเข้าไปแล้วอาทิตย์สองอาทิตย์ผสมพันธุ์กันไข่เลยก็มีนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับนกนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของนกด้วยนะครับ แต่สำหรับนกสองตัวนี้นะครับ สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่านะครับ ตัวผู้นะครับจะเป็นงานหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวผู้เป็นนกป่าแท้นะครับ เป็นนกเสียงกลางพันธุ์น้อยนะครับ เป็นเสียงกลางพันธุ์น้อย เป็นนกกุกเดี่ยวนะครับ เป็นนกเล่นคนนะครับ เป็นนกเล่นคน เสียงกลางนะครับ เสียงคมชัดมากนะครับ ที่นี่ผสมกับตัวเมีย 75 นะครับ ผมก็ลองปล่อยใส่กันนะครับ ปล่อยใส่กันแล้วตัวผู้ไล่คู่ตัวเมียอย่างเดียวเลยนะครับ ที่นี่ผมก็เลยแยกออกนะครับ แยกออกละเอารังปลอมนะครับ เอารังปลอมไปใส่ไว้ในกรงตัวผู้นะครับ เพื่อให้ตัวผู้นะครับขันเรียกตัวเมียแล้วก็ลงรังนะครับ หยอกกันก่อนนะครับ จนกว่าผมจะลองดูว่ามันจะเข้าคู่ได้บ่นะครับ เพราะว่าคู่นี่ผมทดลองแล้วมันเหมือนจะเข้าคู่กันยากนะครับ ที่นี่เวลาผสมจริงผมถึงจะค่อยย้ายกรงนะครับ เดี๋ยวไปดูปฏิกิริยาของนกตัวผู้แล้วก็นกตัวเมียกันครับ เดี๋ยวไปดูตัวผู้ก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมเทียบไว้ในห้องนะครับ นี่ตัวเมีย ตัวเมียคึกมากนะครับ บางคนเข้าใจว่าเป็นตัวผู้นะครับอาการแบบนี้ไม่ใช่ครับเป็นตัวเมีย คึกมากนะครับตัวนี้เป็นตัวเมียที่คึกมากนะครับ เพราะว่าเห็นมันขันแบบนี้นะครับแต่เวลาเราจดกับตัวผู้มันจะบ่คู่นะครับมันจะบ่คู่พอเวลาเรามือไปลูบหลังนะครับดูนะครับตัวเมียที่มันคึกนะครับอาการนะครับเดี๋ยวดูอาการ นะครับนี่นะครับเดี๋ยวดูอาการนะครับแล้วมันจะแบนหลังนะครับ นี่นะครับตัวเมียที่มันคึกจัดที่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับไม่ใช่ตัวผู้นะครับนี่ ขันขยิบปีแบบนี้ เป็นตัวเมียกันนะครับเป็นตัวเมียก็มีนะครับบ่ได้ว่าตัวเป็นตัวผู้นะครับเนี่ยนะครับ มันจะแบนหลังนะครับมันจะแบนหลังเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่คืออาการของตัวเมียนะครับที่คึกจัดนกลูกป้อนนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ นี่คือแบนหลังเลย แบนหลังพร้อมให้ผสมพันธุ์นะครับนี่ นะครับขันดีคึกดีคู่ดีนะครับแต่เวลาคู่กับตัวผู้มันจะ เล่นขนนะครับมันจะเล่นขนเลยนะครับแต่ว่าเห็นคนนี่ขันดีคึกนะครับ นี่ตัวผู้นะครับตัวผู้มันก็จะใส่กรงใส่ร่างหลอกไว้นะครับตัวผู้ตัวนี้นะครับกำลังถ่ายขนนะครับ แต่มันบ่เล่นคนเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันผมเอาจับเขามาเทียบในห้องนะครับแต่อยู่ข้างนอกมันเล่นคนนะครับนกตัวนี้นกอายุ ปีนะครับอายุเขาปีนี่แหละ เขาขวบมันนี่แหละครับนกตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่ถึงขวบนะครับเป็นนกสาว นะครับคึกมากตัวเมีย ลูกป้อนแต่ว่าตัวนี้เชื่องกว่าเพราะว่าผมป้อนได้น้อยกว่านะครับตัวนี้ นะครับคุณเชื่องมากนะครับเชื่องมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูปฏิกิริยาตัวผู้ตอนที่ผมปล่อยเขากันนะครับแล้วก็ มาดูว่าทำไมผมถึงนี้นะครับวิธีการ เทียบนกนะครับหลายคนถามว่าเทียบแบบไหนนะครับสำหรับนกที่เขาคู่ยากหรือว่ามีปัญหาเรื่องตัวผู้กับตัวเมียบ่เข้ากันนะครับให้มัดกรงติดกันไว้อย่างนี้นะครับนี่นะครับ หรือจะใส่รังหลอกหรือว่าใส่รังหลอกก็ได้นะครับบ่เป็นไรนะครับแต่เวลาผสมจริงผมจะย้ายไปอีกกรงหนึ่งนะครับอันนี้คือการเข้าคู่สำหรับนกที่ ค่อนข้างดุนะครับค่อนข้างดุตัวผู้ตัวนี้ค่อนข้างดุนะครับเพราะว่าบางครั้งเราปล่อยใส่กันมันอาจจะ จน ขนกระจุยกระจายเลยก็ได้นะครับดังนั้นก็ต้องให้มันเข้าคู่ให้ได้ก่อนนะครับ แต่ว่าที่สังเกตเห็นว่าตัวเมียนี่พร้อมมากนะครับคึกพร้อมมาก แต่คำว่าคึกพร้อมมากนี่บางครั้งนี่นะครับปล่อยตัวผู้เข้าไปนี่ มันจิกตัวผู้ก็มีนะครับไม่ใช่ว่าบ่มีนะไอ้คึกๆอย่างเงี้ยบางที่จิกตัวผู้นะครับหรือไม่ตัวผู้ก็จิกนะครับแต่รอบลองปล่อยออกไปแล้วนี่ตัวผู้จิกนะครับตัวผู้จิกตัวเมียหนีที่นี่ก็เลยให้มันจีบกันก่อนสักอาทิตย์2อาทิตย์ดูนะครับว่าคู่นี้ ที่เข้าคู่ได้บ่ได้ยังไงก็เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับต้นมะนาวอีหลีคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ